สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกนะครับ วันนี้เจอกันก็เย็นๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็คือลุงมนอยากมาพูดนะครับ อ่าลุงมนยังไม่ได้ตรวจหวยนะครับ ยังไม่ได้ตรวจสักใบเลยนะครับ แต่ เพียงแต่ไปขึ้นเงินอ่าหวยที่ว่ามันถูกแล้วนะครับ เอาที่มันถูกไปขึ้นเงินก่อนนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี เขาส่งข้อความมานะครับ แต่ไอ้กองใหญ่พะเนินนี่ครับ ยังไม่ได้ตรวจนะครับ เดี๋ยวคงน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ ลุงมนถึงจะตรวจเนี่ยนะครับพอดีรู้สึกเพลียๆหน่อยนะครับทำธุระเสร็จอะไรวันนี้ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเป็นลุงมนขอเป็นพรุ่งนี้นะครับ ลุงถึงจะตรวจนะครับ เป็นพรุ่งนี้เช้าเนาะเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดตรวจหวยกันนะครับ ใครถูกหรือไม่ถูกส่งมาให้ลุงมนดูก่อนก็ได้เด้อ โอเคนะครับ เป็นไงไงเนาะที่กกอกเรา เห็นวันนี้ทนายไปเนาะก็ทนายคุย ในประเด็นต่างๆ ก็คงจะเคลียร์แล้วนะครับ ส่วนสายปั่นก็ให้เขาปั่นไปนะนะครับ ปั่นไปโลด เจ้าอยากปั่นกับปั่นไป เจ้าอยากเรียนหัวล้านส้นกัน เจ้าก็เรียนโลดนะครับ โอเคนะครับ ก็คือคิดถึงทุกคนนะครับ ถึงไม่ได้อยู่กกอก แต่เราก็ หวังดีกันทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ มีพี่รุธจะไปมอบรางวัล ให้ลุงพลอีกใบหนึ่งนะครับลุงพี่รุธนะงวดที่แล้วเขาถูกสามตัวหน้านะครับงวดนี้ก็ถูกอีกนะครับเขาก็จะจัดให้นะครับ เดี๋ยวลุงจะไปมอบนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ